เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ตอนนี้พี่ได้ทำการย้ายช่องมาทำเป็นช่องนี้แล้วนี่ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็พี่ย้ายช่องกระทันหันเกินไปเนาะ ก็วันนี้นะครับพี่จะมาแจกตัวรันเอ่อนินจานี่ครับเป็นเวอร์ชันลื่นของน้องม่อนนะครับ วิธีการเอาลิงก์ดาวน์โหลดอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่จะแปะคลิปให้แล้วกันนะครับผมเนาะก็เหมือนกับเราดาวน์โหลดตัวรันนินจาเลยนะฮะโอเค ใครที่เคยดูจากช่องเก่าพี่ก็น่าจะรู้นะครับว่าดาวน์โหลดยังไงเนาะ เอาเลยครับ ก็พี่บอกได้เลยว่าลื่นมากๆนะครับทุกคนอ่า พี่แนะนำให้น้องๆเนี่ยปรับเป็นภาพ เขาเรียกว่าเป็นภาพกราฟิกการ์ตูนนะครับ จะได้ทำให้ลื่นขึ้นนะครับ ก็ใครที่ติดตั้งไม่ได้ อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าน่าจะเป็นที่มือถือน้องๆนะครับ ไม่รองรับเนาะ ก็เลยไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็แนะนำให้ไปเล่นตัวรันอื่นดูนะครับผม ก็ถ้าตัวรันนินจา มันติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็ลองไปเล่นตัวรันอื่นนะครับ เป็นตัวรัน F นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่จะมารันสคริปต์ให้ดูนะครับ อันนี้พี่แจกเป็นตัวรันนินจาลื่นนี่ครับผม อ่า ส่วนสคริปต์ก็แจกต่างหากนี่ครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นสคริปต์ค่ายนี้เลยนะครับ ทำดาบคู่ได้ด้วยนะทุกคน อ่า ไม่มีคีย์นะ <laughs> สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดตัวรันลื่นนินจาเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้ครับ อ่า อันนี้สคริปต์ก็คือสคริปต์ต่างหากนะครับ ไอ้เจ้าตัวรันนินจาก็คือตัวรันนินจาต่างหากนะ ทุกคนอย่าไปปนกันนะ เอาละนี่ครับผมเราเราจะมาเลือกหมัดนี่ครับ เดี๋ยวพี่จะลองเปิด auto farm ให้น้องๆดูก่อนนี่ครับ นี่เลย มันตีอย่างเร็วนะ <laughs> พี่ไม่ได้กอคลิปเลยนี่ครับ ก็เหมือนว่าค่ายนี้จะมีปิดเอฟเฟกต์เวลามอนตายอยู่นะ แต่ว่าพี่ยังหาไม่เจอเลยนี่ครับ อ่ะ น่าจะฟาร์มลื่นมากนี่ครับ อันนี้พี่ยังอยู่ที่โลกหนึ่งอยู่เลยนี่ครับ อ่า ประมาณนี้แหละนี่ครับ พี่ไม่มีอะไรแล้วนี่ครับผมก็เดี๋ยวใครที่ไม่เข้าใจว่าดาวน์โหลดยังไง เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นี่ครับ ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ติดตามพี่จากช่องเก่านั้นจะกลับมาไหมนะครับเนาะ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คอมเมนต์นี่ครับ ก็งั้นคลิปนี้พี่ขอตัวไปแล้วนะ ใครที่ดาวน์โหลดไม่เป็นนี่ครับ หรือว่าหาคีย์ของไอ้เจ้าตัวรันนินจาไม่เป็นก็ยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนี่ครับ เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปสอนนะครับงั้นคลิปนี้พี่ขอตัวไปแล้วนะครับ ก็คุณจะรู้สาเหตุแล้วนะที่พี่ย้ายมาทำช่องนี้นี่ครับ ก็คือช่องนั้นนี่ครับพี่ได้ทำการเอ่อปล่อยไปแล้วนี่ครับผมก็มาทำช่องนี้แทนนี่ครับ โอเคก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะวันเสาร์แล้วมั้ง โอเค ก็วันเสาร์เดี๋ยวลงคลิปรัวๆเลยละกันนี่ครับ โอเค บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันนะ
Just drop head, just drop head.